ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ ซึ่งเราก็จะมาพูดคุยกันไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขมงคล หรือวิธีการเสริมดวงของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูดวงกันก่อน เราจะมาดูกันซิว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้าง หากจะพูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงานคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันได้ไพ่มาตามา ซึ่งมันหมายถึงว่าคุณต้องเข้าไปใกล้ชิดใกล้เอ่ออยู่ใกล้กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีความเครียดเล็กน้อย แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ถูกใช้งานที่มันเกินขอบเขตหน้าที่ของตัวคุณเอง ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยยังถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าการลงทุนตัวนี้คุณจะต้องลงไปบริหารจัดการด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดมีใครมาหยิบยืมเงินของคุณต้องระมัดระวัง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้คืนตามกำหนด หรือการที่ตกปากรับคำไว้ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ ยินดีด้วยคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหนึ่งที่มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภอยู่พอสมควรนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ความรักของคุณยังสดใสอยู่ แต่คนที่มีคู่แล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการไม่เข้าอกเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะมีการระหองระแหงการทุ่มเถียงกันได้ ส่วนคนที่กำลังคบหากันอยู่ หรือความรักของคนโสดช่วงนี้เรียกว่าไปได้แจ๋วทีเดียวละ ในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะ ก็จะมีเลขหกเลขหนึ่งแล้วก็เลขสามแล้วก็ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไกลนะ ตอนนี้อยู่ที่กระเป๋าสตางค์ เพราะฉะนั้นการเก็บเงินก็ดีนะคะ หรือใครก็ตามที่มีรูปที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยควรที่จะดูแลจัดการให้เรียบร้อยด้วย การเสริมดวงค่ะ ให้มีในเรื่องของการบริจาคค่าน้ำค่าไฟ หรืออาจจะเติมน้ำมันตะเกียงได้ยิ่งดีเลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการสักการะขอพร ก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะคะ พระพิฆเนศแล้วก็พญาครุฑ เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเนี่ย คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ หนึ่ง ขอให้ซื้อเลขกับคนท้วมหรือคนพิการ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างไปได้สวยทีเดียวล่ะนะคะ งานมันมีความมั่นคงอยู่ โดยเฉพาะใครก็ตามที่กำลังคิดจะลงทุนหรือขยับขยายกิจการตรงนี้ครูถือว่าโอเคอย่างมากๆเลยนะ ส่วนใครที่กำลังเริ่มอยู่นะคะ ขออย่างหนึ่งว่าจะต้องมีคู่คิดเพื่อที่จะ ช่วยเราในเรื่องของความคิดความอ่านหรือมองการตลาดอะไรก็แล้วแต่นะในเรื่องงานค่อนข้างดีแล้วก็มีโอกาสเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานพอสมควรคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดหนึ่งคุณควรที่จะชะลอการใช้เงินก้อนใหญ่ไว้สักก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบว่าใจร้อนใจเร็วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนของคุณเนี่ยจะทำให้เงินให้คุณเนี่ยเสียเงินแบบมันไม่คุ้มค่ากับเงินเช่นการซื้อของหรืออะไรก็ดีนะคะจะได้ของแพงเกินจริงแหละเอาง่ายๆส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะนะคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของโชคลาภครูไม่ค่อยที่จะเห็นเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเอ่อเบาๆกันสักนิดนึงก็จะดีกว่าความรักของคุณนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้มันมีดวงเด่นในเรื่องของความรักคุณจะเจอคนจริงใจคนดีๆเข้ามาพบปะเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ถูกสเปคคุณเท่าไหร่นักแต่เขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณทีเดียวส่วนคนที่มีในเรื่องของครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ถึงเวลาที่จะมองในเรื่องของการขยับขยายครอบครัวหรือใครที่วางแผนจะมีเจ้าตัวน้อยช่วงนี้เหมาะมากนะคะคนที่เป็นคบหากันอยู่ตอนนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆเรียกว่าความรักเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวจากไพ่ทั้งหลายทั้งปวงเวลาเรามาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกันก็จะมีเลขสองเลขเก้าแล้วก็เลขห้าขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยนะคะพอจับได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยบอกว่าจะอยู่กับเพศตรงข้ามของคุณนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขุมทรัพย์ส่วนเรื่องของการทำบุญค่ะการทำบุญเนี่ยไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงการทำบุญที่เกี่ยวกับถาวรวัตถุอาจจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารอะไรก็ได้นะคะการสมทบทุนตรงนี้จะดีมากสำหรับคุณสักการะขอพรกับหลวงพ่อบ้านแหลมพระแม่รัศมีแล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธทีนี้เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะว่าจะทำอย่างไรบ้างเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยใช้เครื่องประดับที่เป็นสีดำหรือใช้เครื่องประดับที่เป็นทองคำแท้เน้นนะคะทองคำแท้ถ้าใครไม่มีก็ใช้เครื่องประดับที่เป็นสีดำโอเคนะคะอาจจะเป็นนิลเป็นคริสตัลสีดำก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีเกณฑ์การลงทุนในเรื่องงานช่วงนี้มันเป็นการลงทุนประเภทการเสี่ยงระยะสั้นๆนะคะเรียกว่าซื้อมาขายไปตรงนี้เหมาะกับคุณแต่คนที่ทำงานประจำตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะมีการส่งผลงานให้กับผู้ใหญ่เนี่ยต้องส่งด้วยตัวเองเพราะคุณมีเกณฑ์การถูกแย่งซีนอยู่พอสมควรทีเดียวล่ะนะคะเรื่องการเงินคนที่เกิดวันอังคารเยี่ยมค่ะการเงินของคุณโอเคไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเจรจาในเรื่องเงินทองหรือการขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆตรงนี้ถือว่าโอเคอย่างมากๆเลย การเสี่ยงโชคนะคะ เอ่อ ก็เพลาๆไว้สักนิดนึง ก็อาจจะเหมือนกับคนที่เกิดวันจันทร์ว่าช่วงนี้การเสี่ยงโชคของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะเอ่อมีโชคลาภเท่าไหร่นัก ยกเว้นนะคะ ยกเว้น คนที่เอ่อ ฝันนะคะ ฝันที่บอกบ่งบอกถึงการเป็นตัวเลขที่ชัดเจน อันนี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียว เราจะมาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ คนที่เกิดวันอังคารความรักของคุณยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะคนโสดหรือคนที่คบหากันอยู่เนี่ย ช่วงนี้ความรักอาจจะมีการแปรปรวนหรือการไม่เข้าอกเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่ง ระมัดระวังคำพูดคำจาการประชดประชันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาได้ ส่วนคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ แต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่นัก สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าควรเป็นกำลังใจให้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะนะ เพราะเขายังไม่ได้คิดที่จะนอกอกนอกใจเพียงแต่ว่าอาจจะไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ทีนี้จากไพ่ทั้งหมดตัวเลขที่จะเป็นตัวเลขมงคลของคุณก็คือเลขแปด เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์ ขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่กับ บริวารหรือสัตว์เลี้ยงของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน เวลาเราจะทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะ มันก็จะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิสัตว์ต่างๆนะคะ หรือการไถ่ชีวิตสัตว์ ทีนี้การขอพร นะคะ การไหว้พระการขอพรก็มีหนึ่งหลวงพ่อสมหวังนะคะ หลวงพ่อเงินแล้วก็นางกวัก ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถดลบันดาลในเรื่องของโชคลาภให้ เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเนื่องจากเราทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิสัตว์ จึงเน้นให้ รับประทานมังสวิรัติในวันที่คุณเสี่ยงโชค แล้วก็อุทิศบุญให้กับเทวดาที่ประจำรักษาตัวคุณนะคะ หากจะพูดถึงในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงนี้งานอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยอยู่พอสมควร คุณจะต้องเข้าไปยื่นมือช่วยเหลืองานของเพื่อนร่วมงาน หรือของส่วนรวม ทีนี้คนที่เกิดวันพุธดีอย่างหนึ่งตรงเรื่องงานคือคุณอาจจะถูกทาบทามให้ไปทำงานตัวใหม่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของคุณทีเดียวนะ แต่ไม่ใช่เป็นการที่จะย้ายองค์กรหรือย้ายที่ทำงานนะคะนะ ถ้าเป็นการย้ายองค์กรหรือย้ายที่ทำงานเนี่ย ขอให้คิดทบทวนให้ดีๆ เรื่องการเงินค่ะ การเงินของคุณเนี่ยมันมีกระแสของการเงินเข้ามาก็จริงนะ แต่มันก็มีกระแสของการที่เงินต้องควักจ่ายออกไปเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน คนที่เกิดวันพุธเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าบริวารหรือคนใกล้ชิดตัวจะนำความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมาให้คุณ ที่จะต้องเข้าไปแบกรับภาระ ร่วมกับเขานะ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภถือว่าโอเค คนที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้วจะได้เงินอยู่พอสมควรเช่นกันนะคะ ความรักของคุณสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่กำลังคบหากันอยู่ เรียกว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นความมั่นคงอยู่ทีเดียวละนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดค่ะ ต้องบอกนิดนึงว่า เอ่อแม้จะมีคนเข้ามาแต่คุณก็ยังไม่ได้สนอกสนใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณยังให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน คุณยังมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ ทีนี้จาก เอ่อ เลขที่จับไม่ว่าจะเป็นสุขฐานเกตก็ดี เอ่อ หรือโภคาก็ดีมันบ่งบอกว่าเลขประจำตัวของคุณในช่วงนี้ก็คือเลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขเก้า ทีนี้ในเรื่องของขุมทรัพย์ของคุณนะคะ ก็จะอยู่กับมิตรสหายเพื่อนฝูง ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามิตรสหายเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยจะต้องอยู่ในสายของการเสี่ยงโชคด้วยเช่นกันนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะ เพราะพอครูได้ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มันบ่งบอกถึงการฝังลูกนิมิตค่ะนะ หรืออาจจะเป็นมูลนิธิเด็กที่เป็นเด็กถูกทอดทิ้งเด็กกำพร้า พวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงของคุณ ทีนี้เวลาเราจะสักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีหลวงพ่อโสธร มีศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เคล็ดลับวันเสี่ยงโชค หนึ่ง ให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นหยก หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นเงิน น่าจะเป็นแหวนเงินกำไลเงินก็ได้ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคของคุณ เราจะมาถึงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนกันว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน อ่า อันนี้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย เหนื่อยกับใครไม่ได้เหนื่อยกับงานนะ ต้องบอกเลยค่ะ เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานของสังคมส่วนรวมในเรื่องของการบริหารจัดงาน จัดการในเรื่องงานนะคะ อันนี้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอยู่พอสมควร มันเป็นลักษณะของการงานที่มีลูกล่อลูกชนกันอยู่นะ นี้ในเรื่องของการติดต่อประสานงานตรงนี้ถือว่าดี คนที่เกิดวันพุธกลางคืนตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปของคืนวันพุธจนถึง หกโมงเช้าของคืนของวันพฤหัสนะคะ การติดต่อประสานงานถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะ มันมีในเรื่องของช่องทางการทำมาหากินที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ การเงินค่ะ เยี่ยม คนที่เกิดวันพุธกลางคืน มีในเรื่องของการเงินที่ดีมากรวมถึงมีโชคลาภ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชค ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ นะ ทีนี้อยากจะแนะนำนิดนึงว่าเมื่อเราดวงเราดีอย่างนี้แล้วนะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคกับการเงิน เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปไหนมาไหนเจอขอทานบาทสองบาทห้าบาทเนี่ยนะคะ เราก็พยายามที่จะให้เป็นครั้งคราวไป เพราะอันนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่เสริมในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณ ทีนี้ความรักค่ะ เอาละความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนระมัดระวังมันจะมีเกณฑ์การมีมือที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะ ส่วนใครที่กำลังคบหาเป็นแฟนกันอยู่ให้ระมัดระวัง เอ่อ เขาเรียกว่าถ่านไฟเก่าจะคุ นะคะ เพราะฉะนั้นเออมันจะมีโอกาสที่รักเก่าจะ รีเทิร์นกลับมา รวมถึงคนที่ยังโสดอยู่ณตอนนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาตอนนี้ไม่แนะนำให้กลับไปนะคะ ไม่แนะนำให้เอ่อเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับความรักคุณมุ่งในเรื่องของการเงินและการการงานจะดีกว่า ส่วนในเรื่องของตัวเลขมงคลค่ะ ก็จะมีเลขหกเลขห้าแล้วก็เลขสองแล้วก็ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไกลนะหนึ่งจะอยู่กับบริวารอยู่กับเด็กค่ะ การทำบุญเสริมดวงเนี่ยเมื่อเกี่ยวข้องกับบริวารกับเด็กเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นการทำบุญที่เกี่ยวกับทุนการศึกษา อาจจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์ของสามเณรหรือของนักเรียนก็ได้ อันนี้ก็คือในเรื่องของเอ่อการเสริมดวง ทีนี้การสักการะขอพรนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อปานพระราหู แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลในเรื่องของโชคและเราสามารถขอได้ด้วยเช่นกัน เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้ส่งข้อความที่เป็นธรรมะนะคะ อาจจะเป็นในกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะ หรือในเฟซก็ได้ อันเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นอานิสงส์แห่งบุญที่จะทำให้บังเกิดโชคลาภให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เราจะมาถึงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหากจะพูดถึงในเรื่องของการงานนะคะเหน็ดเหนื่อยและสถานการณ์การงานมันไม่ค่อยที่จะแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ ใครที่มีการวางแผนในเรื่องของการงานอะไรไว้ก็แล้วแต่ มันมีโอกาสที่จะต้องถูกปรับเปลี่ยน นะคะ ปรับเปลี่ยนมาทำใหม่ หรือคนที่เกิดพฤหัสบดีนะ ถ้าจะให้อาจารย์แนะนำ อาจารย์รักษณ์จะแนะนำว่าควรที่จะหยิบงานเก่าที่เราเก็บไว้นะคะ ขึ้นมาสะสางซะจะดีกว่า อันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนะคะ ได้ไพ่มหาอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ มันก็จะได้รับการช่วยเหลือ ทีนี้การช่วยเหลือตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรติดต่อขอสินเชื่ออะไรพวกนี้สามารถที่จะทำได้อยู่พอสมควรทีเดียวละนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีไหม คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นวันหนึ่งที่มีในเรื่องของโชคลาภอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะนะอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ตัวเลขของคุณก็คือเลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์ทีนี้ขุมทรัพย์ของเรานะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะอยู่ที่บ้านเลขที่จะอยู่ที่ทะเบียนรถ นะคะ แล้วก็เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือส่วนรวมต่างๆ เช่นอะไรบ้าง ปอเต็กตึงก็ได้ ร่วมกตัญญูก็ได้นะคะ อันเนี้ยมันเป็นการทำบุญโดยที่เราอาจจะไม่ได้เน้นว่าจะต้องช่วยอะไรบ้างนะ แต่สามารถเอาเงินเนี่ยไปทำบุญตรงนั้นได้เลย ทีนี้หลวงพ่อเปิ่นก็ดี ปู่ฤาษีก็ดี แล้วก็พระแม่ธรณีก็ตามนะคะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถขอพรในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน วันเสี่ยงโชคค่ะ ของคนวันพฤหัสบดี ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่สูงอายุนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ เอ่อนำโชคลาภมาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หากจะพูดถึงในเรื่องของการงาน ไพ่ที่จับมานะคะ เป็นไพ่พระจันทร์ พระจันทร์ฐานเกต ก็ได้บอกว่าการงานของคุณช่วงเนี้ยนะคะ มันค่อนข้างยุ่งวุ่นวายสักนิดหนึ่ง อยู่พอสมควรนะ ทีนี้มันมีเกณฑ์การติดต่อกับต่างประเทศด้วยเช่นกัน หรืองานที่ติดต่อกับทางไกลตรงนี้ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะใครก็ตามที่จะทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย หากคุณคิดจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายงาน นะคะ ขอให้เป็นแค่การวางแผนแต่อย่าเพิ่งลงมือทำนะ อย่าเพิ่งลงมือทำ การเงินของคุณโอเคไหมนะคะ ต้องบอกว่าการเงินของคุณ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีทีเดียวละ แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย มันมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยอยู่พอสมควรนะคะนะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะอาจจะมองในเรื่องของหลักทรัพย์ ถ้าไม่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยก็จะเป็นในเรื่องของยานพาหนะ อันนี้ที่จะทำให้คุณเสียเงินตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า ถ้าจะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาก็ดีหรือยานพาหนะก็ดีขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าของที่ถูกใจคุณจริงๆอ่ะ ณตอนนี้คุณยังไม่เจอหรอกนะคะ เดี๋ยวจะเสียดายเงินเปล่าๆ ทีนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นวันหนึ่งที่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วในเรื่องของความรักค่ะ เอ่อ ต้องทำใจสักนิดหนึ่ง เพราะมันจะมีเรื่องของการละห้องละแหง การ เอ่อ มีปัญหากัน ไอ้ที่มีปัญหากันเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณจะมีปัญหากันเพราะว่าการเอานำปัญหาของคนอื่น ของเพื่อนฝูงของญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาในวงสนทนาระหว่างคุณ มันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงการนำปัญหาของคนอื่นเนี่ยเข้ามา อยู่ในบทสนทนา ส่วนคนที่เขาเรียกว่าคบหากันอยู่ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ อาจจะไปถูกอกถูกใจคนอื่น จนทำให้เกิดปัญหารักซ้อนได้ แล้วคนโสดต้องบอกนิดนึงว่าคนที่เข้ามาหาคุณอาจจะโสดไม่จริง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ตัวเลขมงคลของคุณนะคะ ก็จะเป็นเลข เก้า เลข สี่ แล้วก็เลขหกนะคะ แล้วก็ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไกลหนึ่งอยู่ที่บัตรประชาชนของคุณ อยู่ที่ใบขับขี่นะคะ อันเนี้ยไอ้พวกตัวเลขเหล่านี้มันจะเป็นในเรื่องของขุมทรัพย์คุณ ทีนี้เวลาการเสริมดวงเนี่ยนะคะ เนื่องจากมันมีไพ่พยายะมา ครูก็ได้บอกว่าอยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธอยู่ อาจจะถวายหยุกถวายยา หรือทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ ทีนี้การสักการะขอพรเนี่ยค่ะนะ ก็มีเอ่ออยู่ที่หนึ่งที่จะแนะนำเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็พระนารายณ์กับพระเจ้าตากสินมหาราช เคล็ดลับวันเสี่ยงโชควันนั้นนะคะ ให้คุณ แต่งกายด้วยโทนสีชมพูสีโอรส หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นเพชรเป็นไข่มุกก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวันเสี่ยงโชคของคุณ เพื่อที่จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภมาให้กับเรานะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะนะถ้าจะพูดเรื่องงานนะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะต้องพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่พอสมควรนะคะ แล้วอาจจะต้องเข้าไปยื่นมือช่วยเหลืองานของคน เอ่อ เพื่อนร่วมงาน ถามว่าทำไมจะต้องช่วย เพราะถ้าคุณไม่ช่วยงานในส่วนของคุณเนี่ยมันจะไม่เดินค่ะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลืองานของส่วนรวมเพื่อให้งานของตัวเองเนี่ยมีความก้าวหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงิน การตัดสินใจในการใช้เงินด้วยนะคะ อันนี้เพราะว่าคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการเสียเงินโดยที่แบบไม่ควรที่จะเสีย และมีเกณฑ์การเสียเงินให้กับบริวารนะคะ แบบประเภทไร้สาระฟุ่มเฟือยเกินเหตุ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภก็ดีใจกับคุณ เพราะว่าไพ่พระเกตเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นครูก็ดีใจกับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ความรักของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังความที่คุณต้องเข้าไปเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา มันจะทำให้มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอ่ออาจจะพูดเล่นโดยที่เราไม่คิดอะไร แต่อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดจนเกิดปัญหารักซ้อนได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงคนที่กำลังคบหากันอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเอ่อเพลาๆกับการพูดเล่นพูดหยอกพูดล้อกับเพศตรงข้ามไว้บ้างก็ดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็เกิดความเข้าใจผิดกัน คนโสดเรื่องความรักหยุดก่อนเลยค่ะนะคะ เรื่องความรักหยุดก่อนเลย เพราะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานและโชคลาภมากกว่า ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกันนะคะ เลขมงคลของคุณเนี่ยที่จะเป็นตัวเลขที่เป็นเลขมงคลเนี่ยก็จะมีเลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขห้า ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนิดนึงค่ะ ดูแลเรื่องบัตรเครดิต เรื่องบัตร เอ ที เอ็ม ให้ดีนะคะ ให้สะอาดสะอ้านให้ดูแบบว่ามันน่าหยิบน่าใช้นะคะ เพราะอันนั้นคือขุมทรัพย์ของคุณ แล้วก็การทำบุญในเรื่องของการเสริมดวงเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการซื้อโลงศพ การทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค อันนี้จะเป็นวิธีการเสริมดวงนะคะ หลวงพ่อปากแดงนะคะ เจ้าแม่งูจงอาง แล้วก็กุมารทองนะคะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถที่จะเข้าไปขอพรในเรื่องของโชคลาภได้ ทีนี้เคล็ดลับวัน เสี่ยงโชคเนี่ยเขาบอกว่าให้เปิดบทสวดมนต์เบาๆในบ้านนะคะ ในวันที่คุณจะเสี่ยงโชคเช้านี้เปิดบทสวดมนต์เลยนะคะ เอ่อ จะบทไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะนะคะ อัน แล้วเราก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็จะครบทั้งหมดทั้ง แปด วัน ในเรื่องของ เอ่อ เลขนะคะ ที่ประจำวันเสาร์เนี่ยที่มักจะออกนะ มันก็จะมีเลขเจ็ด มันมีเลขสามนะคะ เลขศูนย์แล้วก็เลขห้า อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่มักจะเขาเรียกว่าออกในวันอังคารนะ เพราะว่า เอ่อ ลอตเตอรี่งวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนตรงกับวันอังคาร อันนี้จะเป็นตามสถิติ แต่ตัวเลขที่อยู่ในใจของอาจารย์รักษ์เนี่ยก็จะมีเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะ เลขเจ็ดกับเลขสาม เอาละค่ะ ท้ายรายการนะคะ เอ่อ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง ซีมี ดอท มี ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ